สวัสดีค่ะ พี่เมย์ชวนถักหมวกค่ะ หมวกใบนี้นะคะ ลายเกลียวสามนะคะ ลายเกลียวสามเพราะว่าตอนที่เราถักเนี่ย เราจะถักหน้าสามหลังสามแล้วงานมันจะบิดเป็นเกลียวมาแบบนี้ นี่นะคะ ลายนี้นะคะ ถักจากลายพื้นฐาน F เกี่ยวหน้า F เกี่ยวหลังนะคะ ถักจากตรงกลางวนออกมานะคะ ถ้าจะเป็นหมวกเด็กต้องลดตั้งแต่ขนาดตอนเริ่มนะคะ หมวกใบนี้ไซส์นี้เป็นของผู้ใหญ่ค่ะ ความยาวของหมวกวัดตั้งแต่ตรงกลางจนถึงตรงขอบตรงนี้เก้านิ้วนะคะ แล้วก็เบิ้ลขึ้นมาแบบนี้ เบิ้ลตอนเบิ้ลขึ้นมาเนี่ยสองนิ้วค่ะ ยืดหยุ่นนุ่ม ใส่สบายๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วดูอุปกรณ์แล้วลงมือ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวก ซี ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะคะ หมวกใบนี้จะถักเป็นลายเกลียวสามนะคะ ผังลายที่ใช้ถักจะเป็น F เกี่ยวหน้ากับ F เกี่ยวหลังนะคะ F คือพอหนึ่งคอนะคะ ไหมที่ใช้ที่ใช้ไหมของยี่ห้อ Eagle นะคะ เป็นไหมสี่พาย รหัส รหัสไหมกลุ่มนี้คือ เก้าศูนย์สาม นะคะ เวลาถักจะถักสองเส้นคู่นะคะ เข็มโครเชต์ต้นแบบพี่จะใช้หัวเข็ม สี่จุดห้า สี่จุดห้า มิลถักนะคะ ขนาด สี่จุดห้า มิล ถ้าเทียบกับตัวเข็มทองสองหัวก็จะขนาด แปดทับศูนย์ ค่ะ กรรไกรนะคะ เอาไว้ตัดไหม แล้วก็เข็มสอด เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรมนะคะ เราจะเอาไว้เก็บเศษตอนงานเราเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราเริ่มลงมือถัก ซี ศูนย์ ห้า เริ่มงานแถวที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มงานโดยการที่คล้องไหมเป็นวงกลม แล้วเริ่มทั้งหมด สิบแปด หลักนะคะ โซ่นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปตรงกลางช่องตรงเนี้ย สิบเจ็ด หลัก สิบเจ็ด หลักบวกกับโซ่หนึ่งเป็นสิบแปด หลักนะคะ วิธีถักนะ เริ่มโซ่สามค่ะ ถักโซ่สาม พันหัวเข็มนะคะ ลงไปที่ช่อง ขึ้นมามีสาม รวบสอง รวบสอง อย่างนี้เรียกพอหนึ่งคอนะคะ ถักพอหนึ่งคอ สิบเจ็ด ครั้ง นับรวมกับโซ่เป็นหลักที่สิบแปด นับนะคะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถักไปแบบนี้ค่ะ จนถึงหลักที่สิบแปด หลักที่สิบแปดนะคะ พันหัวเข็มลงไปแล้วเราดึงตรงนี้ค่ะ ดึงตรงที่เราเริ่มต้น ขึ้นมามีสาม หลักสุดท้ายนะคะ ปิดงาน เราไม่ปิดบนโซ่นะคะ เราปิดตรงช่องตรงนี้ค่ะ ช่องตรงข้างๆโซ่ แทงหัวเข็มลงไป ดึงผ่าน แล้วขึ้นต้นด้วยโซ่สามรอเลยค่ะ ทุกแถวจะปิดงานแบบนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นต้นโซ่แบบนี้ ทีนี้เราปิดตรงนี้ก่อน เรามารูดตรงนี้ให้ติด รูดให้ชิดเลยนะคะ แล้วเราก็เก็บเศษเลย เวลาเราถักไอ้เส้นตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องมาเกะกะเรา เก็บซ่อนปลายไหมค่ะ ซ่อนปลาย ตัดทิ้ง แล้วเรามาเริ่มลงมือถักแถวที่สองนะคะ แถวแรกถ้าเรานับหลักหลักเราจะได้ทั้งหมด สิบแปดนะคะ แถวที่สองจะได้สามสิบหก แถวที่สองโซ่นับเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง เราจะถักเกี่ยวหน้าลงไปที่หลักเดิม เกี่ยวหน้าแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มเหมือนถัก F แต่เกี่ยวทางนี้ค่ะ ขึ้นมามีสาม เหลือสอง เหลือหนึ่ง เกี่ยวหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ทุกหลัก เกี่ยวหน้าสองครั้งที่หลักเดิม ทุกหลักเลยค่ะ เกี่ยวหน้าสองครั้ง นี่นะคะ เกี่ยวหน้าสองครั้งที่หลักเดิม เป็นการเพิ่มหลักนะคะ จากสิบแปด สิบแปดคูณสองจะได้สามสิบหก เกี่ยวหน้าแบบนี้นะ เกี่ยวแบบนี้นะคะ เกี่ยวอีกครั้งก็พันลงไป เกี่ยวแบบนี้จนครบค่ะ แล้วเดี๋ยวมาปิดงานแถวที่สอง หน้าตาของงานแถวที่สองนะคะ มันจะงองอแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะค่อยๆกางออก ปิดงานแถวที่สองนะคะ โดยการที่ลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ ข้างโซ่ ดึงผ่าน แล้วขึ้นโซ่สามรอค่ะ แถวนี้ถ้าเรานับนะคะ เราจะได้หลักทั้งหมดเลยสามสิบหกนะคะ แถวที่สามจะเป็นแถวสุดท้ายที่เราเพิ่มหลัก แถวที่สามเราจะเพิ่มหลักนะคะ เป็นจากสามสิบหกเป็นเจ็ดสิบสอง เวลาเราถักนะคะ แถวนี้เราจะต้องบังคับถักลายให้ได้ตามที่เราจะทำลายเกลียวนะคะ ลายเกลียวเราจะเป็นลายที่ถัก F เกี่ยวหน้าสาม F เกี่ยวหลังสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราดูเราดูตรงช่วงแรกนี้ก่อนเลย นี่นะคะ เริ่มนะคะ มันจะถักโดยการที่เกี่ยวลงไปที่หลักเดิม โซ่นับเป็นหนึ่งนะคะ เริ่ม เกี่ยวหน้า โซ่นับเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็เกี่ยวหน้า เพราะฉะนั้นหลักต่อไปเราเกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้าหนึ่ง นี่นะคะ แล้วเราดูตอนนี้เราได้หน้าสามแล้วนะคะ ต่อไปหลังสาม เพราะฉะนั้นหลักเดิมตรงนี้เราเกี่ยวหลัง เราเกี่ยวหลังหนึ่งครั้ง แถวที่สาม นับจำนวนหลักให้ดีนะคะ มันต้องเป็นหน้าสามหลังสาม อ่ะ หลังหนึ่งแล้วนะคะ หลักนี้เราจะต้องถักหลังสองครั้ง ลงไปที่หลักเดิม แถวนี้จะเป็นการเพิ่มโดยการถักสองหลักนะคะ ถักสองหลักบนหลักเดิม อ่ะเราได้หน้าสามหลังสามแล้ว ต่อไปเป็นหน้าค่ะ ตรงนี้มันถักแล้วสอง เริ่มตรงนี้นะคะ ถักหน้าก่อนนะคะ หน้า ครั้งที่หนึ่ง หน้าอีกครั้งหนึ่ง เป็นห่วงที่สอง แล้วเลื่อนห่วงถัดไปค่ะ หน้า อ่า ทีนี้หลักเดิมนะคะ หลักเดิมถักหลังค่ะ หลัง เกี่ยวหลังนะคะ ดึงขึ้นมาข้างหลังนะคะ หลังหลักที่หนึ่ง ต่อไปหลักนี้ต้องถักหลังสองครั้งลงไปที่หลักเดิม เราจะถักวนไปแบบนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งหลักของแถวที่สองจะถักสองครั้งนะคะ ทีนี้มันจะต้องดูว่าจะต้องถักเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดู ตรงนี้มันถักสองครั้งเห็นไหมคะ ครั้งแรกมันถักเป็นหน้าเพื่อนับ นับให้เป็นด้านหน้า แล้วก็ถักหลัง อีกหลักหนึ่งมันจะถักหลักหลังสอง อ่ะ แล้วก็มาดูห่วงถัดไป อ่ะ หลักถัดมาถักหน้าสอง เพราะฉะนั้นหลักนี้ถักหน้าก่อนหนึ่งหลัก แล้วหลักเดียวกันก็ถักหลังนะคะ เราจะได้ตอนนี้ก็คือ ตรงนี้หลังได้หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าหลักถัดไปตรงนี้เราต้องถักหน้านะคะ ถักวนไปแบบนี้นะคะ แล้วงานเราจะได้ออกมาเป็นหน้าสามหลังสาม แถวที่สามนะคะ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ หน้าตางานเราจะเป็นหงิกๆงอๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวถักไปสักประมาณแถวที่เจ็ดอะค่ะ มันจะคลี่ออกแล้วก็จะเริ่มงอลงนะคะ แถวที่สองกับแถวที่สามเป็นแถวที่เราต้องระวังที่สุดนะคะ แถวที่สองจะเป็นการถักเกี่ยวหน้านะคะ เกี่ยวหน้าที่หลักเดิม แถวที่สามเวลาเราถักเราดูดีๆนะคะ บาง บางหลักเนี่ยมันจะมีหน้าหลัง บางหลังมันจะ บางหลักมันจะมีหลังหน้า เพื่อให้มันได้หน้าสามหลังสาม หน้าสามหลังสามแบบนี้นะคะ ปิดงานแถวที่สาม ปิดงานเหมือนกันทุกแถวนะคะ ลงไปในช่องนี้แล้วดึงผ่าน ขึ้นด้วยโซ่สาม แถวที่สี่จะเป็นแถวที่เราถักคลี่ลายออกมาค่ะ ตรงไหนที่เป็นเกี่ยวหน้าเราถักเกี่ยวหน้านะคะ ตรงนี้ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นลายเกลียวนะคะ แถวที่สี่คลี่ออกมาก่อนนี่นะคะ ตรงไหนที่เป็นหลังเราถักเกลียวหลังเกลียวแบบนี้นะ ห่วงมันจะขึ้นด้านหลังนะคะ ถักแบบนี้วนไปรอบนะคะ คลี่ลายออกมาก่อนหนึ่งแถว อย่าถักตึงมือมากนะคะ ถักหย่อนๆ หมวกจะได้ใส่สบายๆนุ่มๆ ถ้าใครเป็นคนที่ถักแรงมือแน่นนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนหัวเข็มเป็นหัวเข็มใหญ่กว่านี้นะคะ จะช่วยได้ ตรงไหนเป็นหลัง ก็ถักหลังนะคะ จะเป็นเกี่ยวหน้าสาม เกี่ยวหลังสาม หน้าตางานออกมาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ จะเริ่มเห็นลายชัด เป็นหน้าสาม หลังสามนะคะ ถักวนไปค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดงาน งานแถวที่สี่นะคะ หลังจากที่เราถักแล้วคลี่ลายออกมาแล้วแบบนี้นะคะ เราจะปิดงานแถวที่สี่ ลงตรงช่องนะคะ ดึง ซี ผ่าน ขึ้นโซ่สามรอ แถวที่ห้าเป็นต้นไปนะคะ เราจะเริ่มถักให้ลายมันเป็นลายเกลียวโดยที่มันเยื้องไป ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ย โซ่ตรงนี้นับเป็นหน้านะคะ หน้าขาที่หนึ่ง หน้าขาที่สอง หน้าขาที่สาม ตรงนี้เป็นหลังนะคะ หลังหนึ่ง หลังสอง หลังสาม ต่อไปนะคะ หลังเนี่ยค่ะ หลังมันจะเยื้องมา หลังหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วหน้ามันจะเยื้องไปค่ะ มันจะกลายเป็นหน้าหนึ่ง หน้าสอง แล้วหน้าสามอยู่ตรงนี้ มันจะเยื้องไปทางซ้ายนะคะ ทุกหลักเลย เรามาดูตรงหลักแรกก่อน หลักแรก นั่นแสดงว่าตรงที่เป็นหน้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องถูกเลื่อนมานี่หนึ่งนะคะ เริ่มนะคะ ตรงนี้นับเป็นหน้าหลักที่หนึ่ง โซ่จะกลายเป็นเป็นหลังไปแล้วนะคะ หน้าสอง ถ้าเราเริ่มต้นถูกมันจะถูกหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นับดีๆ นับดีๆ ดูลายให้ดีนะคะ เนี่ย พอหน้าเยื้องมา หลังมันก็จะเยื้องไปเห็นไหมคะ ตอนนี้หลังเหลือสอง ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นหลังหลักที่หนึ่ง หลังหลักที่สอง หลังหลักที่สาม ตรงนี้หลักหน้านี้เกี่ยวเป็นหลังไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วหน้าหลักที่หนึ่งมันจะเริ่มตรงนี้แทน นี่เป็นหน้านะคะ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม เกี่ยวตรงนี้เลย วนไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นลายเยื้องแล้วค่ะ นี่ก็เป็นหลังนะคะ หลังหนึ่ง หลังสอง หลังสาม ถักวนไปแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูลายค่ะ ปิดงานแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าตอนที่เราเริ่มนะคะ โซ่ ตอนที่เราขึ้นโซ่มา แล้วก็เราบอกว่าโซ่เนี่ยเป็นหลังนะคะ แล้วหน้ามันจะเยื้องไปแบบนี้ ทีนี้ตอนที่เราปิด ถ้าเราถักวนรอบแล้วลงตัวนะคะ เราจะจบด้วยหลัง สำหรับแถวที่ห้า นี่ค่ะ เราจบด้วยหลังหนึ่ง หลังสอง แล้วปิดงาน ดึงผ่านรัดห่วงโซ่มันจะกลายเป็น เป็นหลังแบบนี้ นี่นะคะ ถ้าเรานับตรงที่เป็นลายนูน เจ็ดสิบสอง หารด้วยหก หกมาจากไหน หกมาจากหน้าสามหลังสาม หน้าสามหลังสามบวกกันได้หก หกหารเจ็ดสิบสองนะคะ เราจะได้ตัวนูนข้างบนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหลัก ถ้าใครไม่ได้ตามนี้ มีวิธีแก้ค่ะ หรือเราเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าคุณได้ตามนี้ ถักแถวที่หกต่อได้เลยนะคะ ตั้งแต่แถวที่ห้า เยื้องอันแรกนะคะ แถวที่หกมันก็จะเยื้องออกไปอีก อ่ะ ทีนี้เรามาดู เราขึ้นโซ่สามรอไว้ก่อนเลย ขึ้นโซ่สามรอเสร็จแล้วเรามาดูลายเราค่ะ ว่าอันต่อไปเราจะต้องถักยังไงนะคะ สำหรับแถวที่หกนะคะ เวลาเราดูลาย ให้ดูตรงช่วงอันแรกนี้นะคะ แถวตรงที่เป็นเกี่ยวหน้ามันต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ เรานับนี่หนึ่งนะคะ เกี่ยวหน้าหลักหนึ่ง เกี่ยวหน้าหลักสอง เกี่ยวหน้าหลักสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็นหลัง เราก็ถักหลัง นะ แล้วเราก็เริ่มตรงนี้ เกี่ยวหน้าหลักหนึ่ง เกี่ยวหน้าหลักที่ สอง เกี่ยวหน้าหลักที่สาม ถ้าเรานับช่วงลายถูกนะคะ ถ้าเรานับช่วงลายถูก เราจะเห็นว่า ตัวหลัง หลังหลักที่หนึ่ง มันก็จะไปเริ่มที่หลักที่สองของแถวที่ผ่านมา มันจะกลายเป็นหลัง หลังหนึ่ง หลังสอง หลังสาม ตรงนี้เป็นหลังนะคะ แล้วหน้ามันก็จะเริ่มที่หลักที่สองเนี่ยค่ะ ก็จะกลายเป็นหน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หลังมันก็จะกลายเป็นหลังหนึ่ง หลังสอง หลังสาม วนไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลักที่สำคัญที่สุดตอนเริ่มคือตรงเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ตรงจุดเริ่มต้นดูให้ดีนะคะ ถ้าจุดเริ่มต้นเราถูก เราจะวนถูกทันทีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถักวนไปแบบนี้และปิดงานทีละแถวจนได้ความสูงตามต้องการ หมวกใบนี้พี่จะถักแบบพับขอบขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นวัดตั้งแต่จุดนี้จนถึงริมเลย จะถักประมาณเก้านิ้วค่ะ หลังจากที่เราถักตามลายมานะคะ ได้สักระยะหนึ่งเราจะเริ่มเห็นลายชัดค่ะ ลายเราจะเป็นเกลียวไปแบบนี้นะคะ จุดที่จะต้องระวังที่สุดก็คือตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้ที่พี่ย้ำไปเนาะ ว่าถ้าเราเริ่มต้นตรงนี้ถูกเนี่ย ลายเราจะเหลื่อมไปได้นะคะ เวลาเราถัก เราก็ถักอย่าถัก อย่าถักตึงมือมากนะคะ ถักเบาๆมือ นะคะ พอถักไปสักพักหนึ่งเราจะเริ่มเห็นลายชัดอะค่ะ ว่าตรงนี้มันจะต้องเป็น เป็นหลังสามนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยมันจะขึ้นตรงที่หลักที่สองพอดี หลังก็จะขึ้นหลักที่สองนะคะ นะคะ อันนี้เป็น เป็นเกี่ยวหน้า เราถักให้เป็นไปตามแรงเข็มอะค่ะ ที่หัวเข็มมันแทงลงไป นะคะ เวลาขึ้นหลัง หลักที่หนึ่งมันก็จะไปขึ้นตรงหลักที่ หลักที่สองเดิม ถักเบาๆมือนะคะ ถ้าใครถักแน่นแนะนำให้เปลี่ยนหัวเข็มนะคะ เปลี่ยนหัวเข็มให้ใหญ่ขึ้นจะช่วยได้ ถ้าเราถักแน่น หมวกมันจะใส่ไม่สบาย แล้วเนื้อไหมพรมที่ใช้เนี่ย พี่ใช้ไหมพรมของ ของอีเกิลนะคะ เนื้อเขาไม่ค่อยนุ่ม เวลาเราใส่มันจะแน่นๆ แต่ถ้าเราใช้เข็มโครเชต์ที่เบอร์ใหญ่ขึ้น มันก็จะช่วยได้ นะคะ งานก็จะนุ่มๆออกมาใส่สบายๆ นะคะ เราก็ถักของเราไปเรื่อยๆ จนได้ความสูงตามต้องการนะคะ ความสูงของพี่พี่จะวัดตั้งแต่ตรง ตรงจุดนี้นะคะ ถึงริม เก้านิ้วค่ะ แล้วก็พี่จะทัก ถักขอบแบบพับลงมานะคะ หลังจากที่เราถักตัวหมวกนะคะ วัดตั้งแต่ตรงกลางนะคะ ถึงตรงริมตรงนี้ ของพี่ได้เก้านิ้วนะคะ ถ้าใครจะถักขอบโดยที่ไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ ถักประมาณเจ็ดนิ้ว แล้วถักขอบแนวตั้งนะคะ แต่ของพี่จะถักโดยที่เป็นขอบเบิ้ลขึ้นมา พอถักเก้านิ้วเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นโซ่สาม พอขึ้นโซ่สามเสร็จนะคะ ถ้าจะถักเป็นขอบเบิ้ล หมุนกลับค่ะ ถักด้านในนะคะ ถักด้านในหมวก รอบแรกเราจะถัก พอหนึ่งคอวนรอบนะคะ ถักแบบนี้นะ พอหนึ่งคอลงไปทุกหลักเลยค่ะ แล้วเราจะได้หลักรวมทั้งหมด รวมนับโซ่ตรงนี้ด้วยได้เจ็ดสิบสองหลัก ถักพอหนึ่งคอแถวแรกนะคะ เพื่อให้เวลามันเบิ้ลขึ้นไปมันจะไม่หนา แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักขอบนะคะ ลายฐานนะคะ แถวแรกเราจะถัก พอหนึ่งคอวนรอบ แล้วหลังจากที่เราปิดงานเสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มลายฐานลายที่สอง เราจะเปลี่ยนจากการถัก F มาเป็นถัก T นะคะ T คือการถักพอคอนะคะ แล้วก็เราจะถักหลังสองหน้าหนึ่ง หลังสองหน้าหนึ่งนะคะ หน้าคือเกี่ยวหน้า หลังสองคือเกี่ยวหลังนะคะ T จะ T จะถักเหมือนกับ F อะค่ะ แต่ว่าเราจะรวบเลยทีเดียว ขึ้นมามีสาม แล้วรวบแบบนี้นะคะ หลังสอง หลังสองคือเกี่ยวหลังสองครั้ง หน้าหนึ่ง สลับไปแบบนี้จนวนรอบนะคะ หลังสอง งานจะจบด้วยหน้าหนึ่ง แล้วเราก็ปิดงานนะคะ พอปิดงานเสร็จแล้วแถวต่อไปนะคะ ตรงไหนที่เป็นหลังเราถักหลัง ตรงไหนที่เป็นหน้าเราถักหน้า ขึ้นด้วยโซ่สองนะคะ ถ้าสำหรับการถักที นะคะนี่หลังสอง หลังสอง หน้าหนึ่ง หลังสอง ขึ้นมาสามแล้วรวบนะคะ หน้าหนึ่ง ถักไปแบบนี้ได้ความยาวตามต้องการเวลาปิดงานก็ลงตรงช่องโซ่ตรงนี้แล้วดึงผ่านนะคะ ความสูงของขอบนะคะ ปกติก็ประมาณสองนิ้ว แล้วแต่ชอบนะคะ ปิดงานขอบแถวก่อนสุดท้ายนะคะ ตรงนี้หลังจากที่เราถักพอคอมาได้จำนวนตามต้องการละ ของพี่นะคะ พี่ถักหนึ่งสองสามสี่พี่ถักสี่แถว ปิดงานนะคะ ลงช่องนี้ดึง C ผ่าน พี่จะเก็บริมโดยการถัก X ย้อนหลังนะคะ เริ่มต้นนะคะ เริ่มด้วยโซ่หนึ่ง ปกติเวลาเราถัก X เราจะไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่ถัก X ย้อนมาแบบนี้ ถัก X คือการถักคอทอ คอทอคือการควักขึ้นมามีสองห่วงแล้วรวบพร้อมกันแบบนี้นะคะ เกี่ยวไปทางด้านหลังนะคะ ย้อนหลังไปหนึ่งช่อง ขึ้นมามีสองแล้วรวบ ทำแบบนี้วนไปจนครบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปิดงานกัน ตอนที่ดึงตรงนี้ค่ะ อย่าตึงมือมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนรวบจะลำบาก เนี่ยถักย้อนหลังไปแบบนี้ ลายที่ได้มันจะเป็นลายขึ้นๆแบบนี้นะคะ มันจะเก็บริมให้สวยขึ้น เราจะถัก X เกี่ยวหลังนี้นะคะ วนไปจนมันไปสิ้นสุดตรงที่เราเริ่มต้น ตอนที่เราเริ่มต้นเราเริ่มด้วยโซ่หนึ่งนี่นะคะ เราจะปิดงานตรงที่โซ่หนึ่งตรงที่เราเริ่มเนี่ยค่ะ ลงไปเลย แล้วก็ถัก X ย้อนหลังตัวสุดท้าย ตัดไหมนะคะ สองร้อยกรัมหมดพอดีพอดีเลยนะคะ ตรงนี้เราจะเก็บซ่อนปลายไหม นี่นะคะ เราก็ดูว่าลายมันเชื่อมต่อเนื่องกันไหม ลายมันจะหยักเชื่อมต่อเนื่องกันพอดีนะคะ แล้วก็ไหมมันจะพาดมาทางนี้ พาดไปตามแรงของตัวไหมมันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ซ่อนเข้าไป ดูงานอีกทีหนึ่ง เก็บซ่อนปลายไหมนะคะ ถ้าจะทำปอมๆต้องหาใหม่เพิ่มนะคะ เพราะว่าหมวกใบนี้หมดสองร้อยกรัมค่ะ นะคะ หมวกใบนี้ขอบนะคะ ถ้าใครไม่ชอบขอบเบิ้ลขึ้นมาแบบนี้ ตอนที่ถักแถวแรกก็ไม่ต้องถักพอหนึ่งคอรอบนะคะ เราก็ถักเป็นตัวขอบไปเลย แต่นี่ของพี่ถักต้องการเบิ้ลขึ้นมา เสร็จแล้วค่ะ ยืดหยุ่นนะคะ นุ่ม ฟู อุ่น หนา ใส่สบายๆค่ะ ใครต้องการปอมๆก็ทำปอมๆใส่เพิ่มข้างบนได้นะคะ ถ้าเป็นหมวกเด็กต้องลดขนาดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ